ส่งงานอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ เป็นขวาน ไวกิ้ง คมห้านิ้ว ด้ามปลอกเป็นไม้พยูงดำไฟ นะครับ ก็จะค่อนข้างจะสีดำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ตอกลิ่ม นะครับ แบบสวยงาม ฝังปลอกกระสุน เคลือบน้ำมันขี้ผึ้ง นะครับ มีแดงติดนิดหน่อย นะครับ แกะลายเช็คเกอร์ที่ท้ายด้าม เป็นลักษณะด้ามตรงนะครับ ทำร่องนิ้ว นะครับ ตาม ที่ลูกค้าต้องการ ฝังเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่ด้านข้างของด้าม เคลือบน้ำมันขี้ผึ้งก็จะประมาณนี้นะครับ จะออกแนวคลาสสิกคลาสสิก นะครับ ไม่เงา เวลาจับสัมผัสนะครับ นิ่ม นะครับละมุนมือ ปอกแน่นนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับเอาออกก็ง่ายนะครับ เวลาออกออกง่าย นะครับ ตามภาพเลย นะครับ จับทางด้านล่างแล้วดึงออก คมห้านิ้วนะครับ ทิ้งผิวไฟ ขัดขาวเฉพาะช่วงคมนะครับ แล้วก็รับคม แข็งแรงแน่นหนาแน่นอน เล่มนี้เป็นของลูกค้าจากสมุทรปราการนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ รับสินค้าไปหลาย ชิ้นแล้ว นะครับ ก็ทดสอบความคมเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยการตัดกระดาษ นะครับ ให้ได้ชมแบบนี้ เป็นงานสั่งทำนะครับ ไม่ว่างานมีดงานขวาน นะครับ เป็นงานสั่งทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการนะครับ ก็แอดไลน์ตาม ที่ช่างได้ให้ไว้ได้เลยนะครับ มา สอบถามพูดคุยกันได้ นะครับ ก็จะได้รับรายละเอียดไป นะครับ สอบถามมาทางคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube นะครับ ที่เราลงมันก็จะไม่ได้ความละเอียดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม